สวัสดีครับ BNS Speed เชียงใหม่ครับผม วันนี้อยู่กับ CRF สองห้าศูนย์ Rally นะครับ ลูกค้านำมาแต่งที่ร้านนะครับ ก็มาดูของแต่งกันเลย ที่เห็นนะครับก็ ท่อโปรนะครับ ทรง Pro Circuit นะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สแตนเลสปลายคาร์บอนนะครับ ท้ายสั้น ดี อาร์ ซี นะครับ ตัวนี้เป็นท้ายของแท้นะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ใส่กับไฟเลี้ยวเดิมได้เลยนะครับ ตะแกรงหลังนะครับ อลูมิเนียม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สวยๆ เป็นขาอลูมิเนียมนะครับ หัวพับได้นะครับ ต่อไปก็เป็น crash bar ของ Motoskill นะครับ งานสวยมาก นะครับ ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีสีดำกับสีแดงนะครับผม ไปก็เป็นกันแข้งยาโมโตนะครับ หนึ่งพันพันกว่าบาทนะครับ มีสีดำกับสีเงินนะครับ ด้านหน้านะครับก็มีการ์ดแฮนด์นะครับ ทรง Cycra นะครับ ชิวหน้า Motoskill นะครับ เป็นชิวสี smoke นะครับผม สวยมาก อ่า นี่ครับ การ์ดแฮนด์นะครับก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ มือเบรกมือคลัตช์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นรุ่นก้านพับนะครับ ครับ ก็มีแฮนด์ Fat Bar นะครับ สามพัน กว่าบาทนะครับผม นี่เป็นแฮนด์แท้นะครับ เป็นท่อน Fat Bar ใส่รุ่นนี้ก็ขี่สบายนะครับผม ปลอกแฮนด์ซีต้าครับ นุ่มมากนะครับ เป็นยางดูเนื้อครับ นุ่มหนืดเหนียวนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเองนะครับ มีหลายสีนะครับผม คันเกียร์ซีต้านะครับ หัวพับได้นะครับ มีสองรุ่นนะครับ มีรุ่นปรับปรับหัวได้หกระดับกับรุ่นธรรมดานะครับ ที่ปรับหัวไม่ได้ ครับ ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวฟังเสียงกันท่อนิดนึงนะครับ ก็สนใจอะไหล่ชิ้นไหนนะครับ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ที่ BNS Speed เชียงใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ